พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าครับกรณีการเสียชีวิตของป้ากบนะครับที่ถูกเยาวชนก่อเหตุทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำล่าสุดเรื่องนี้นะครับทางตำรวจพร้อมด้วยทีมสหวิชาชีพได้มีการสอบ5เยาวชนหลังจากที่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนครับแล้วก็มัดตัวผู้ก่อเหตุขณะที่เข้าไปทำร้ายป้ากบก็คือหญิงที่สติไม่ดีก่อนที่จะไปพบว่าเป็นศพอยู่ที่สระน้ำนะครับ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับตำรวจได้เชิญตัวเยาวชนทั้ง5ราย ที่ก่อเหตุทำร้ายนางสาวบัวผันหรือป้ากบอายุ 47 ปีจนเสียชีวิต นำทั้งหมดเข้ามาสอบปากคำโดยทีมสหวิชาชีพที่สภ.อรัญญประเทศ เบื้องต้นครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนหลังจากที่มีการสอบปากคำ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการเชิญตัว5เยาวชนมาพูดคุยพร้อมกับผู้ปกครองจนมีการซัดทอดกันว่าคนที่ลงมือก่อเหตุนั้นมีอยู่2คน และ2คนนั้นนะครับหนึ่งในนั้นเป็นลูกของตำรวจซึ่งอ้างว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับแม่มาก่อน จึงอยากแกล้งป้ากบเพื่อระบายอารมณ์ เมื่อทำร้ายแล้วจึงอุ้มป้ากบไปโยนในสระน้ำแล้วก็กระโดดน้ำตามลงไป ไปบีบคอ จับป้ากบกดน้ำ จนป้ากบเสียชีวิต โดยเมื่อวันที่ 12 มกราคมนะครับมีคนไปพบศพป้ากบถูกตีที่บริเวณศีรษะและจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำหลังโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ครั้งแรกที่ตำรวจสงสัย ก็คือนายปัญญาหรือว่าลุงเปียกอายุ 54 ปีเป็นสามีของป้ากบนะครับ ที่เป็นผู้เข้าพบตำรวจแล้วก็รับสารภาพเองครับ ว่าใช้เก้าอี้ฟาดป้ากบและนำศพป้ากบไปทิ้ง โดยพาตำรวจไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุด้วยนะครับ ซึ่งตำรวจได้นำตัวลุงเปียกไปขอศาลฝากขังไว้แล้วตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมา แต่ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นครับเพราะว่าทางตำรวจสืบสวนสภ.อรัญญประเทศยังติดใจจึงมีการไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด